โอ้โห ผลงานน้องหมีนะครับ เนี่ย นะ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  จับตัวอะไรได้เนี่ย ฮะโอ้โห นอนเฝ้าเลยล่ะครับ นอนเฝ้าเลยปล่อยลูกตอนกลางวันเนาะ ไม่ก็มีความสุขกันอ่า อ่าช่วยมาช่วยมาช่วยจะมาเล่นกันฮะ ฮะ ช่วยจะมาเล่นกันละ อ่ะ นั่น อ่า เอ้ยกลางวันมันร้อนแล้วปล่อยแมว มานอนเล่นใต้ต้นมะแฮนี่แหละครับเอ่อคนไทยเขาเรียกถั่วอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทางบ้านผมเรียกบะแฮครับบะแฮ คนอีสานก็เรียกถั่วแฮครับเออเนี่ย อันนี้ไอ้เนี่ย ลูกชายผมจับ ไอ้ไอ้กิ้งก่ามาเล่นเอออันนี้ผมก็เป็นความสุขของเขานะครับธรรมชาติของแมว นกเนกนี่ บินมาใกล้ๆเรียบร้อยหมดนะครับ โอ้ยมะนาวก็ไม่มีใครมา ขอไปกินเลย หล่นเต็มมีอยู่ต้นหนึ่งก็หล่นเป็น สองสามร้อยลูกเลยล่ะ เอาทำเป็นน้ำมะนาวก็กินไม่พอกินไม่ไหวแล้ว อันนี้ลูกครับ นี่ความสุขของลูกๆเนาะ พอดีก็ สัตว์เลี้ยงตายไปตัวหนึ่งเขา เขาติดเอ่อเขาเรียกติดสัตว์นะครับ ติดสัตว์แล้ว เอ่อเป็นหมาไอชื่อลิลลี่ก็เสียชีวิตไปแล้ว นี่อันนี้ก็ เนี่ย ป่วยไปสักพักป่วยเนี่ย เอายาให้กินแล้ว เจ้าจะพาไปหาหมอก็ไม่มีเงินพาไปเอ้า ก็เลยซื้อยาหังก็แม่ยางก็ ยากาโน่ของคนมารักษา มดลูกเขาอักเสบครับ นะอันนี้ อันนี้ดีว่าแมวเนี่ยมันอันนั้นละไอ อันนี้แมวจากนู่นละ จาก พังงาจากสงขลานู่นละครับเอามาเนี่ยมาอยู่กรุงเทพได้ เกือบสองปี ตอนนี้มาอยู่เหนือแล้วครับ เหนือละหันโดนกิ้งก่าโดดกัดหันสู้นั่น กาสู้แล้ว สู้แล้วเอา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 แสดงเลยลูกเสือแสดงพ่อดูหน่อยเร็วเอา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 อ่านะ เออค่ะ นะครับ เอาละครับวันนี้ ก็ ความสุขของลูกๆนะ อันนี้ ลำไยที่บ้านนะครับ ก็ มันก็ออกลูกก็ดกดีเหมือนกันละครับมีอยู่สองต้นนี่ที่สวนออกไม่เยอะครับ ก็พอได้กินเนาะ กันนี้ก็ดูลูกๆนี่ลูก ลูกสองคนนะคนแย่หัดกินกาสู้นะกินกาสู้กันนะแสดง กินกิ้งกานะครับนั่นนะนะห่วงนะนะ ผลงาน ที่บ้านนี่ก็ หมากับแมวก็อยู่ด้วยกันได้นะครับไม่กัด รักน้องหมาเนี่ยรักน้องรักน้องแมวก็ไม่กัดกันแต่แมวที่บ้านสองตัว ถ้ากลางวันนี่เขาหลบถ้าปล่อยสองตัวนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วฉะนั้นวิ่งหนีกัดกันไอ้สองตัวนี้ดุ ครับ สองคนนี้ดุโดยเฉพาะน้องหมีเนี่ยไปกัดไอ้ พี่โกกีจะเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนนั่นแหละครับอ่า อ่าเอาละครับความสุขของข้าแค่นี้นะครับสวัสดีครับ